นี้เราจะมาเปลี่ยนสว่านแท่นให้เป็นเครื่องเจาะรูแบบปั๊มนะครับ ก็ง่ายๆนะฮะนี่ก็จะเป็นหัวปั๊มเหล็กสำหรับใช้เจาะรูเหล็กนะครับ ก็จะมีแท่นยึดแท่นวางนะฮะหัวสว่านอันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณสิบ สิบสี่มิลนะครับ ก็ต้องใช้หัวสว่านที่จับได้ตั้งแต่สิบหกมิลขึ้นไปนะฮะ นี่เราก็ไขยึดติดนะฮะ ถ้าเราก็ลองวัดดูก่อน ว่าระยะเจาะลงพอดีกันไหมไม่พอดี เราก็จับให้เข้าพอดีกันก่อนนะฮะ ปึ๊บก็ยึดติดนะครับ นี่ก็คือเริ่มพอดีกันแล้วนะฮะ นี่ นี่นะ พอเข้าพอดีกันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะลองมาเจาะกันดูนะครับ นี่ก็จะมาลองกับแผ่นสังกะสีนะครับหนาประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับถึง ศูนย์จุดแปด ไม่แน่ใจนะครับ รูที่เจาะก็คือ หกจุดห้า มิลนะฮะ ก็กดลงไปเลย นี่ครับ ได้ดูง่ายๆ ไม่ต้องนั่งเสียเวลาเจาะนะฮะด้านหลังเขาจะมีติ่งนิดหน่อยก็จับหักออกไปได้นะฮะ ง่ายๆกันเลยนะฮะ อืมต้องมานั่งเจาะนะฮะเร็วกว่าเจาะเยอะเลยครับ จากสว่านแท่นจะเป็นเครื่องเจาะนะฮะแบบปั๊ม ทีนี้ อลูมิเนียม หนาสองมิลนะฮะ มาดูกัน นี่นะฮะ ใช้ได้อยู่นะฮะอลูมิเนียมหนาสองมิลนี่ก็เจาะได้นะฮะ ลองดูนะฮะ นี่ครับ สบายๆครับไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเจาะนะฮะ อันนี้จะมาลองดูใหญ่ๆดูบ้างนะฮะ อันนี้อยู่ที่ สิบสามมิลนะครับ ดูว่าจะไหวไหมฮะสว่านแท่นตัวนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตั้งรูให้มันตรงกันนะฮะ โอเค โอเคประมาณนี้นะฮะ เริ่มจาก สังกะสีนะฮะ บางๆ สบายๆเลยครับ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเจาะ นี่ ได้รูง่ายๆนะฮะ เจาะอีกก็ได้ฮะ เจาะง่ายๆไม่ต้องห่วงสว่านดิ้น ทีนี้ลองเป็นอลูมิเนียมนะครับหนาสองมิลนะฮะ อันนี้อยู่ที่ขนาดของสว่านแท่นแต่ละคนด้วยนะครับแรงในการกด ลองดู จะได้ไหม โอ้ได้เฉยเลยนะฮะไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเจาะอลูมิเนียมหนาสองมิลนี่ก็เจาะยากอยู่นะฮะ ไม่สบายส่วนนี้ก็เป็นหัวเจาะแบบสี่เหลี่ยมนะครับ มาลองดูกันว่าได้ไหมนะฮะแต่น่าจะเจาะของบางๆนะครับของหนาๆน่าจะเจาะไม่ได้นะฮะ เราลองกะดูก่อน โอเค แล้วก็มาลองดูนะฮะ สังกะสีนะฮะที่ลองเจาะดูนะฮะ ก็ลองดูนะฮะ เจาะได้เหมือนกันนะฮะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะแต่เขาไม่ขาดจากนะครับเพราะพิมพ์นี้มันไม่ใช่พิมพ์ฟิต ก็ประมาณนี้นะครับ